เดี๋ยวหมัดรอบที่สองดีกว่า โอเค อัดและแม่งเป็นไงได้1-1กับเขาสมใจยัง <laughs>
Prepare to engage.
โกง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  มาแล้วกลับมาอีกครั้งกับสังเวียนไก่ชน <laughs> ไก่ไม่ไก่ไม่รู้แต่นี่คือชื่อรายการของเรา เราจะพาทุกท่านมาพบกับความผาสุกที่ไม่สามารถหาจากที่ไหนได้ มาใครจะฟิกดอก <laughs> อะไรเนี่ย มาแล้วโชว์แล้วโชว์แล้ว มาอันนี้3ตัวพอมาเดี๋ยวก็เล่นเดี๋ยวก็เล่นดีๆแล้ว เดี๋ยวไม่กดแล้วไม่กดแล้วกด <laughs> บอกแล้ว จะมา ไม่รู้อะยูยูดีกว่าตั้งชื่อ ยูยูกับอะไรวะปักปอนั่นแม่งชื่อปักปอนี่อย่างชอบเลย <laughs> เราจะไม่เปิด เราจะไม่เปิดเผยชื่อแท้ของคนนี้นะเพราะว่า ไม่เขาไม่อยากให้ยูโรต้องลดตัวลงมาสู้กับคนแบบนี้ <laughs> ไฟเตอร์ไฟเตอร์
Dragon and Slayer have appeared.
เออเล่นได้เมื่อกี้เขากดแรงไปแครี่สามันไวโอโรม มาตรงนี้ มาจังหวะนี้เทิร์นอราวกันอยู่ที่คนละฝั่ง ใคร ตอนนี้เต้นแล้ว เชิงหนาหนาเตอะหนาเตอะจังหวะนี้ตรงนี้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยูโรยูโรยูโร <coughs> โอ้ โอ้ ตอนนี้ยูโรได้ลงมาสัมภาษณ์เองแล้วณสถานที่จุดเกิดเหตุเมื่อไก่ปอนและไก่แชมป์เมื่ออดีตการที่ผ่านมาในไม่นาน โอ้มีโยกหลบดอกว่ะโอ้อีดอกหลบดอกว่ะ โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วบางบอลต้องโชว์แล้วต้องโชว์แล้วจังหวะนี้ต้องโชว์แล้วต้องโชว์ เอ้ยช็อตเด็ดนะ ไฮไลท์ครับ นี่มัน skill ติดตัวของน้องบางบอลจริงๆ เดี๋ยวต้องเปิดกล้อง Discord สัมภาษณ์และสัมภาษณ์หลังเกมดีกว่า
เขา
เฮ้อ อย่าไปกลัวแหละ จังหวะนี้ครับบางบอลจะโดนสวน บางยูโรเลือดเด้งขึ้นมายูโรเลือดเด้งขึ้นมาเลือดเด้งขึ้นมาสวย จังหวะนี้พลิกเข้าไป ถือว่าทำได้ดีมากๆ skin แพงกว่าตรงไหนอ่ะ skin ยูโร500 skin อีก23,000เหมือนบางวอน มาดูกันต่อว่า จะเกิดขึ้นในเร็วๆไหม3ตัวพอ เดี๋ยวเขาเล่นมั่ง อยากเล่นแล้วกวนตีนนะเป็นไงไอ้เชี่ย ยังชอบเลยเชี่ย เดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ฟิกดอกแบบโง่ๆขึ้นอีกไหม ไม่หมายถึงไอ้นี่ ไม่รู้ <laughs> ฟองแฟง <laughs> ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาจังหวะนี้ ดู โฟกัสไปที่ปากบอลนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ลำกังๆอีกไหม จังหวะนี้ เปิดเขาแล้วอันติไม่โดนนะครับอันติไม่โดนเข้าพูดอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ <laughs> สุดยอดจริงๆ เซเว่นเข้ามาแล้วจังหวะนี้มังกรจะเป็นผู้เล่นคนที่สองไหม ไม่ใช่ <laughs> สวย <laughs> เอาเน็ตเอาใจเย็นใจเย็น อ้าวลำจังหวะนี้ตรงนี้ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับอันติไม่โดนไปจังหวะนี้จะโดนสวนอีกหรือไม่ น้องปังป้อนของเราน้องปังป้อนโอเคดอกไม่โดนถือว่ายังโชคเข้าข้าง เมื่อกี้เผลอออกของไปนิดนึงนะครับบังบอลไอชิบหาย <laughs> อะไร ก็ เออแม่ง เอาซาวนี้ไปเอาจังหวะนี้ลำเข้าไปนะครับอันติมึงไม่โดนอีกแล้ว เดี๋ยวแม่งจุกเข้าพุ่มแล้วก็ไปหยุดที่มังกรอีกแล้วมังกรก็ MVP เอ้ยลงแล้วอ่ะลงแล้วอ่ะ <laughs> เอาดวงบอลเดินจังหวะนี้ moonwalk นะ moonwalk นะ moonwalk
Team tower has been destroyed.
<laughs> นั่น moonwalk อีกงั้น <laughs> มันได้ยินเสียงไหมมัน จังหวะนี้ เข้าพุ่มแล้วนะครับพุ่มไกลด้วยนะครับมึงลงไปทำไมนะครับคำถามแรกที่ขึ้นมาในหัว อ้าวดอกไม่โดนแต่มีอันตีอยู่ จะทำต่อหรือไม่ จะลำต่อหรือไม่ ไม่นะครับ เงียบลงไป พร้อมกับเสียงแพนเค้กที่ นำพาความชิบหายวายป่วงมาให้ แล้วก็ต้องออกไปเตะออก อ้าวลำนะครับ แม่ง ลำแล้วเข้าพุ่มแล้วแม่งก็เดินหนี <laughs> อะไรเนี่ย เอาอีกแล้วนะครับหมกตัวกบดัน ตอนนี้นะครับคีปล่างของยูโร สุดยอดมากๆ <laughs> เอาเข้าไปให้ป้อมตอดเข้าไปให้ป้อมตอด บางบอลจะตีเสมอขึ้นมาได้หรือไม่ คีปจะตีป้อมแตกไหมโอ้ดีนะ
A blue team tower has been destroyed.
กระสุนไม่ ออก โอ้โหป้อมล่างนี้อีกนิดเดียวนี่โดนเคาะทีเดียวก็หายแล้ว โอ้โจโจปะละลามามามา เมื่อกี้นี้สู้กันดุเดือดอย่างแรงงั้นแม่งบ้าน่ะติดบ้ากันสองคนแล้วไอ้ไก่ปะทะไก่โง่ๆซึ่งมีไก่ตัวหนึ่งหลุดออกจากเราไปแล้วจะลำกันต่อไหม <laughs> อะไร <laughs> เดินหนีพุ่ม <laughs>
A blue team tower has been destroyed.
มา ลำเข้าไปนะครับ ป้อมล่างใกล้จะแตกเต็มที ผู้พัฒนา YouTube เนี่ยแม่ง
Let the dance begin.
<laughs>
Here we go. Let the dance begin.
ปาดอกไป ปาดอกไปที่คีป ตรงนี้ อย่างเถื่อนเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับจังหวะนี้ลำกันเข้าไปแล้วลำกันเข้าไปแล้วคนละดอกสองดอกตอนนี้เข้าไป ตอนนี้ปาดอกเข้าไป ยูโรเหมือนจะปาดอกไม่โดนแต่มีอันติเข้าไป ลำฉุยฉายและตอนนี้ 3-0 เรียบร้อย11 นาทีเพิ่งได้3ตัว โอ้20 นาทีได้ไหมเหรอคุณแล้ว รู้สึกเหมือนบางบอลจะยังไม่ได้ตั้งตัวเนื่องจากมึงกวนตีนเองแล้วไม่รู้ว่าเล่นกับใครไม่เล่น
A blue team tower has been destroyed.
เล่นกับใครไม่เล่นนั้นถ้ากดให้นี้นั้นจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นบางบอล <laughs> บางบอลออกมา20 ตัวจบ
A blue team tower has been destroyed.
เองอยากใช้คำว่าจบดีไหม20 ตัวนี่ เข้าไปนะครับเต้นยั่วเล็กน้อย เหมือนจะฉุ
A red team tower has been destroyed.
นมาจากไหนฉุนมาจากไหน บางบอลฉุนมาจากไหนฉุนมาจากไหนสวนโกโลโกโล
Onslaught.
ตอนนี้แตกเป็นที่เรียบร้อย เหมือนออกจากบ่อมาแล้วจะได้กลิ่นพริกมาจากยัวยูโรซึ่งทำให้เกิดฉุนอย่างแรงแล้วก็ตายลงมาในที่สุด ชุนเชียวก็ชิวหา อ้าวเหมือนว่าคีฟฝั่งยูโรจะตีแตกนะตีแตกนะ คี
A red team tower has been destroyed.
ฟไป แล้วนะครับ บางบอล สุดยอดนะครับ กองทัพคีฟของเขา ดูมันจะแซะไป เรื่อยๆ
A blue team tower has been destroyed.
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
A red team tower has been destroyed.
ณ จังหวะนี้ <laughs> เฮ้ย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 
A blue team tower has been destroyed.
เฮ้ยเฮ้ย
Infinite Slayer has appeared.
เฮ้ย
Prepare for the final battle.
เฮ้ย <laughs> แม่งมุมเดิมเลยมุมเดิมเลย อะไรเนี่ย
Here we go. Let the dance begin.
เอาแล้วเอาแล้ว แล้ววนเข้ามาอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้จะแตกหรือไม่ โอ้ดูมันยิงนะ
A red team tower has been destroyed.
ดูคลิปยิง โอ้ยิงมาทีละนัดบ้าอะไร วะเนี่ย
A red team tower has been destroyed.
จูจู จะยอมกันเลยหรือไม่ ตอนนี้ฟิกดอกเข้าไป ฉาบฉวยบางบอลได้โอกาสฉาบฉวยแล้วชัตดาวน์ลงไปเป็นที่เรียบร้อยทำให้เกมจบไปแล้วตั้งแต่ 3-0
Here we go.
<laughs>
Let the dance begin.
19 บวก 17 30 กว่า
A red team tower has been destroyed.
อ๋อ เออไม่ได้โกงนิดเดียวนะโกงเยอะ
Dance begin.
ลำกันนะตรงนี้ ลำกันนะตรงนี้กูลงคลิปมึงนั่นแหละคลิปหลุดอะรู้จักเปล่าแชมป์ 5-0 5-1แล้วเรียบร้อย ตุ้มตุ้มบักกนา โอ้ไอ้ดูคลิปมันทะลุเข้าไปนั้นไอ้ดูคลิป ฮะ ทะลักทะลวงงั้นไอตัวยิงปืนนี่ก็เยอะเหลือเกิน <laughs> คีบแรงกว่าอีกลำอีกงั้นมาอีกกองหนึ่ง มาอีกกองหนึ่ง <laughs> อะไรนี่ครึ่งหลอดแล้วนี่ <laughs> มาดูฝั่งของมังบอลกันบ้างว่าจะตายก่อนหรือคีบจะหมดก่อน เสียงอะไรนี่เนี่ยมันเอ๊ะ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 เล็กๆอยู่มัน ฮ่าฮ่าบางบอลบางบอลโอ้บางบอลลดเลือด มาตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายบางบอลไม่รู้จักหวั่นเกรง เอ้า ไม่เลยสามตัวนั่นเลยมัน